ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลพบโบโลญญา ห้า ประเด็นซาลาห์ควงโค้ชอาร์เนอร์สร้างสถิติ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตยังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ สอง ตุลาคม และจัดการคว้าชัยชนะได้ตามความคาดหมาย สองต่อศูนย์ เก็บไปแล้ว หก แต้มเต็มจากการลงบู๊สองนัดโดยก่อนหน้านี้ในเกมบุกไปเยือนเอซีมิลานทีมในเซเรียเช่นกัน หงแดงก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมกำชัยได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง หนึ่ง หงส่งนูนเยสล่าตะข่าย ลิเวอร์พูลปรับโผสิบเอ็ดตัวจริงแค่รายเดียวจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปคว่ำวูฟ สองต่อหนึ่ง โดยส่งดาร์วิน นูนเญซออกสตาร์ท ในเกมบู๊กับทีมหมาป่าสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากป่วย แต่ได้กลับมาลงเล่นเกมนี้แทนดิโก้โชต้าที่เจ็บเล็กน้อย แต่มีชื่อนั่งข้างสนามด้านเฟเดริโกเคียซาปีกทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงเล่นที่โมลนิวส์ไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้เนื่องจากบาดเจ็บสำหรับอลิสซอนได้ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปีบริบูรณ์พอดีในเกมนี้เนื่องจากมันตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเขาซึ่งมือกาวทีมชาติบราซิลลงเล่นในทั่วยุโรปให้กับหงแดงครบ ห้าสิบ นัดพอดีแถมโชว์ฟอร์มเซฟลูกอันตรายเก็บคลีนชีทได้อีกต่างหาก จากตัวเลขดังกล่าวเท่ากับว่าอลิสซอนเฝ้าเสาในทั่วยุโรปให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุดเป็นรองแค่เรย์คลีเมนส์รายเดียวเท่านั้นที่ลงบู๊ทั่วยุโรปให้กับถิ่นแอนฟิลด์ แปดสิบ นัด สอง โบโลญญาปรับทัพ สี่ รายโบโลญญาเปลี่ยนทีมตัวจริงรวม สี่ รายจากเกมเซเรียอานัดเปิดบ้านเสมอกับอาตาลันตา หนึ่งต่อหนึ่ง วินเซนโซ อิตาเลียโนเลือกใช้งานควรมิลันดา นิโกลาโมโร แคคเปอร์ อูบันสกี้ และไทดาลิงกาออกสตาร์แทน ชาราดัมปอส ไลโคเจนิส โจวานี่ ฟาเบียน มิเชล อาบิเชอร์ และซานติโก คาสโตสำหรับตัวเลือกข้างสนามของทีมเยือนประกอบด้วยเรโม ฟอยเลอร์ อดีตกองกลางทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์และซามูเอล อีลิง จูเนียร์ปีกอังกฤษที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่าแบบยืมตัว สาม แม็กอลิสเตอร์นับหนึ่งลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างน่าเกรงขามและใช้เวลาแค่ สิบเอ็ด นาทีก็ยิงประตูนำโบโลญญาได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากฝีเท้าของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ ไม่เพียงสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาจะกระซวกตะข่ายเม็ดแรกให้กับตัวเองในซีซั่นนี้ได้ แต่เขายังสอยประตูแรกในรายการแชมเปี้ยนลีกได้เช่นกันกระนั้นก็ดีมิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีสมควรต้องขอบคุณโมซาลาห์ที่ตักบอลให้เข้าฮอสและทำให้กองหน้าทีมชาติอียิปต์สร้างผลงานส่วนรวมโดยตรงกับประตูที่ สิบสาม ในรายการนี้แล้ว ยิง เจ็ด แอสซิสต์ หก จากการลงเล่นที่แอนฟิลด์ สิบเอ็ด นัดหลังน้อยกว่า ยี่สิบ นัดก่อนหน้านั้นของเขาแค่ประตูเดียว สิบสี่ ยิง สิบเอ็ด แอสซิสต์ สาม สี่ ซาลาห์สร้างชื่ออีกชิ้น หลังจากจัดแอสซิสต์ในครึ่งแรกซาลาห์ก็สบโอกาสซัดเม็ดสองให้ลิเวอร์พูลหนีห่างช่วงกลางครึ่งหลัง ซึ่งทำให้เขาสร้างสถิติเป็นนักเตะแอฟริกันที่พังประตูในรายการนี้ได้มากที่สุดจนได้ จากประตูที่ สี่สิบห้า ในถ้วยหูใหญ่บังโมทำลายสถิติดิดิเย่ ดร็อกบาอดีตกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์เป็นผลสำเร็จ และเป็นการการันตี สาม แต้มในเกมนี้ให้กับทีมเจ้าบ้านด้วยนอกจากนี้ King of Egypt เป็นนักเตะเรดแมชชีนรายแรกที่สอยตะข่ายเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเหย้าได้ ห้า นัดติดต่อกัน ขณะที่โบโลญญาเป็นเหยื่อรายที่ ยี่สิบห้า ที่เขากระซวกประตูในเกมยุโรปได้ นับตั้งแต่เขาเข้ามาร่วมทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ปี สองพันสิบเจ็ด ห้า โค้ชอาร์เนอร์สร้างสถิติ ต้องบอกว่าบอร์ดลิเวอร์พูลเลือกคนไม่ผิดจริงๆที่คว้าสล็อตมาคุมทีมแทนเจอร์เก้นคล็อปแถมนายใหญ่ดัตสร้างผลงานคุมทีมได้อย่างน่าประทับใจอย่างแรงด้วยซ้ำแม้อดีตกุนซือดอยจะประสบความสำเร็จกับสโมสรเป็นล้นพ้นนับตั้งแต่เริ่มงานคุมทีมลิเวอร์พูลโค้ชดัตพาทีมกำชัยได้เรียบวุฒในทุกรายการยกเว้นเกมแพ้ฟอเรสต์คาบ้าน หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเดียวเท่านั้นหลังคุมทีมกำลาโบโลญญาได้สำเร็จสล็อตจึงเป็นนายใหญ่ทีมเครื่องจักรสีแดงคนแรกในประวัติศาสตร์ที่พาทีมกำชัยได้มากที่สุด แปดจุดเก้า นัดแรกซึ่งก่อนหน้านี้ผู้จัดการทีมระดับตำนานของสโมสรหลายรายไม่เคยสร้างสถิติแบบนี้ได้ ผลงานเก้านัดแรกของสล็อตกับหงส์แดง อิปสวิชศูนย์ลิเวอร์พูลสองลิเวอร์พูลสองเบรนท์ฟอร์ดศูนย์แมนเต็ดศูนย์ลิเวอร์พูลสามลิเวอร์พูลศูนย์ฟอเรสต์หนึ่งเอซีมิลานหนึ่งลิเวอร์พูลสามลิเวอร์พูลสามบอร์นมัธศูนย์ลิเวอร์พูลห้าเวสต์แฮมหนึ่งวูฟหนึ่งลิเวอร์พูลสองลิเวอร์พูลสองโบโลญญาศูนย์ ลิเวอร์พูลพบโบโลญญาซาลาห์ตัวชี้ขาดตัดเกรดแข้งหงแดงเกมอัดทีมดังอิตาลีหงแดงลิเวอร์พูลเก็บชัยรวดทั้งสองนัดที่ลงเตะในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังล่าสุดเปิดบ้านสอยโบโลญญาสองต่อศูนย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกเกมที่ฟอร์มโดยรวมไม่ถึงกับแจ่มแต่ก็ยังมีดีพอคว้าชัยและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอลิสซอนเบเกอร์เจ็ดคะแนนถึงแม้ไม่ได้เจองานหนักแต่ก็มีเซฟสำคัญในช่วงท้ายครึ่งแรกและต้นครึ่งหลังเช่นอเล็กซานเดอร์โน ห้าจุดห้า คะแนนเป็นเกมที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับเจ้าตัวรุกไม่มีทีเด็ดส่วนเกมรับก็หลุดบ่อยแถมช่วงกลางครึ่งแรกมีเสียบอลในพื้นที่อันตรายจนทีมเกือบเสียประตู อิบราฮิมาโกนาเต้เจ็ดคะแนนได้ใบเหลืองแบบโง่ๆตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกแต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าพอใจไม่มีข้อผิดพลาดในเกมรับผ่านบอลแม่นยำแถมมีจังหวะพุ่งบล็อกลูกยิงของแดนเอนดอยซึ่งสำคัญมากเฟอร์กิลฟานไดกัปตันทีมเจ็ดคะแนนทำได้ดีตามมาตรฐานยืนตำแหน่งดีอ่านเกมรอดักบอลจากด้านข้างเยี่ยมแอนดูโรเบิร์ตสันหกคะแนนทั้งเกมลุกและรับไปอยู่ทางฝั่งขวาเสียเป็นส่วนใหญ่ทำให้โรโบไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงในนัดนี้ ไรอันกราเฟนแบก เจ็ดจุดห้า คะแนนกำลังอยู่ในช่วงที่เล่นด้วยความมั่นใจมีชั้นเชิงและมีความเร็วในการพาบอลขึ้นหน้า แถมมีจังหวะผ่านบอลสวยๆให้เพื่อนลุ้นจบสกอร์ อเล็กซิส แมคอลิสเตอร์ เจ็ดจุดห้า คะแนน นอกจากเป็นคนทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ แล้วยังเด่นเรื่องช่วยตัดบอลแดนกลางด้วย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แปด คะแนน การเล่นบางครั้งดูขาดขาดเกินเกินติดติดขัดขัดแต่สุดท้ายก็มีทีเด็ดเสมอ โดยแอสซิสต์ให้แมคอลิสเตอร์ทำประตู หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนยิงเองอย่างสุดสวยเป็นประตู สองต่อศูนย์ ซึ่งช่วยให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะในช่วงท้ายเกม โดมินิกโซโบสไลเจ็ดคะแนน ถือว่าทำได้ไม่เลวในฐานะกลางรุก การเล่นดูมีชีวิตชีวา และเป็นคนผ่านบอลให้ซาลาห์ในจังหวะที่ทีมได้ประตูที่สอง ลุยส์ ดิอาซ หก คะแนน วูบวาบในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นค่อยๆหายไปแถมเสียบอลง่าย ดาร์วิน นูนเญซ หก คะแนน คล้ายๆกับดิอาซที่ดูดีในช่วงแรก แถมมีส่วนร่วมกับประตู หนึ่งต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นไม่ค่อยมีอะไร และบางจังหวะเล่นไม่ค่อยเข้าขากับเพื่อนร่วมทีม ตัวสำรองที่ได้ลงเล่นเดียโก้โชต้าแทนนูนเยสนาทีที่ หกสิบเอ็ด หก คะแนน บางจังหวะทำได้ดีแต่ก็สร้างความแตกต่างไม่ได้ คอสตาซีมิคาสแทนโรเบิร์ตสันนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ โคดี้กัคโปแทนดิอาซนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ คอนเนอร์แบรดลีย์แทนอเล็กซานเดอร์โนนาทีที่ แปดสิบห้า ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ เคอร์ติสโจนแทนโซโบสไลนาทีที่ แปดสิบหก ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ โค้ชอาร์เนอร์ยันหงลิ้นห้อยก่อนกำชัย มันไม่ใช่ชัยชนะที่ง่ายตามความเห็นของผม โบโลญญาสร้างความลำบากให้เรา พวกเขาเล่นแบบมาร์กตัวทั่วทั้งสนาม ดังนั้นคุณจึงต้องรอโอกาสที่เหมาะสม เพราะมันจะต้องมีโอกาสที่เปิดกว้างให้ นายดัชให้สัมภาษณ์ พวกเขาทำงานกันอย่างหนักและเราจำเป็นต้องอาศัยนายทวารของเราเซฟประตู สองสาม หน เราได้สองประตูที่ดีโดยเฉพาะประตูที่สอง มันเป็นเรื่องยากเสมอที่ต้องเล่นกับทีมที่พร้อมเสี่ยงและกดดันใส่คุณ รวมแล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่ดี แต่ผมไม่ขอใช้คำว่าดีใจสำหรับตัวเองในวันนี้คุณสามารถเห็นได้ว่าพวกเขามีแผนการเล่นที่ดี มีไอเดียที่ดีในการเล่นฟุตบอล พวกเขาเล่นเกมรุก หากคุณเล่นกับทีมที่ครองบอลได้ดี บางครั้งคุณก็ต้องลำบากและต้องทำงานหนัก กองหลังของเราทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเข้าหาบอลให้ได้ก่อน และทำทุกอย่างเพื่อพยายามเก็บคลีนชีต อย่างไรก็ดีสล็อตกล่าวชมเชยฟอร์มของไรอันกราเฟนแบกว่า ผมบอกกับเขาหลังเกมว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกนัด เขาเล่นได้ดีมากกว่าซาร่า ลอเรนสันสกิดลิเวอร์พูลเร่งต่อสัญญาฟานไดค์มาร์คลอเรนสันออกโรงปลุกเร้าลิเวอร์พูลเร่งต่อสัญญาเฟอร์กิลฟานไดค์และควรทำก่อนหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนด้วยซ้ำ ผมคิดว่าผู้เล่นสำคัญที่สุดใน สาม คนที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเซ็นสัญญาฉบับใหม่ คือเฟอร์กิลฟานไดค์ลอเรนสันกล่าวกับสปอร์ตแคสติ้งไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถในการเล่นของเขาเท่านั้น แต่รวมถึงสิ่งที่เขามอบให้ทีมในห้องแต่งตัว และคุณสมบัติความเป็นผู้นำของเขาในสนามด้วย เขาเป็นผู้นำทีมได้อย่างแท้จริง เราได้เห็นลิเวอร์พูลพยายามดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหาเซนเตอร์แบ็กที่ไว้ใจได้ในอดีต และเฟอร์กิลก็เข้ามาเปลี่ยนทุกๆอย่าง ดังนั้นการที่เขาอยู่กับสโมสรนานขึ้นจะเป็นประโยชน์กับทีมในระยะยาว อย่างไรก็ตามผมไม่คิดว่าจะเกินจริงเลยที่จะบอกว่าการที่ใครสักคนหนึ่ง ทั้งฟานไดค์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมแล้ว จะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเสียเงินหลายร้อยล้านเพื่อหาคนมาทดแทนพวกเขา ลอเรนสันเชื่อว่าฟานไดเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลทั้งในและนอกสนาม เขาเคยเล่นร่วมกับแกรมซูเนสและเคนนี่ดันกริชในยุค แปดสิบ ซึ่งเขาก็มองว่าฟานไดเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สัญญาของฟานไดจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลนี้พร้อมกับซาลาห์และอเล็กซานเดอร์โนกระนั้นลอเรนสันรู้สึกว่าดาวเตะชาวดัตช์ควรเป็นลำดับสำคัญที่สุดที่ทีมต้องรับต่อสัญญาออกไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ